ฮ่า
I will kill you! What the?
โอ้ยน้อง
เอา
Oh, look, it's a little bumblebee.
Oh, she's actually
<laughs>
ได้เจอ
really furry and sweet.
เป็น ผึ้งน้อย
No, no, no! I am the Wasp Queen! No, no, no. I told you. See? It's a robot.
อุ๊ยทำไมน้องพาหนีอะ
Cody,
เดี๋ยวโดนฆ่าโดนฆ่า
shoot the nectar tank.
เหรอ
Okay.
มันเป็นแค่ผึ้งไง
Let's see if this stings.
ไป
โอ้ย
พึ่ง
ระเบิดรัง
โอ้ทำลายรังเลย ผึ้งหรือต่อต่อไหม
พวกต่อแต่ว่าไอเนี่ยเป็นผึ้ง
อ๋อแต่ว่าน้องน้องเอาเป็นผึ้ง
ใช่
Are you okay?
ร้องไห้ทำไมฮะ
Nothing to live for now.
ไม่เหลืออะไรแล้วเหรอ
No longer a Wasp Queen.
เฮ้ย
เอา
You're a traitor! And you two, why haven't you killed the traitor?
ทำไมไม่ฆ่ามันอ่ะ
Save
Yeah, I'm special. Yeah, and all the wasps have gone. I mean, we don't need to kill her, do we?
โอ้ ย ฆ่าน้องลงเหรอ
Oh, so you're on the same team now? Shoot them all!
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงมัน
มันตาบอดข้างหนึ่งว่ะกระลอกอ่ะ
ใช่ตาบอดข้างหนึ่ง
ทำไมโหด
โดนกระหน่ำยิง แต่ยิงไม่โดนสักนัด
นี่มันกระลอกนิกฟิวรี่
เกี่ยวอะไรนี่ฟิลลี่
ก็นี่ไงแบบรอยสามขีด
อ๋อ
Furry ass!
ต้องเอาผ้าปิดตายนะ
เออ
Over here! You drive!
เฮ้ยต้องบินหนีอ่ะ
May, this is a plane!
เฮ้ยเราต้องบินอ่ะเออเราต้องไปคนหญิงอ่ะ
Just fly!
เราเป็นคนบังคับว่ะ นี่
เฮ้ย
เครื่องบินกางเกงใน
เครื่องบินกางเกงใน น้องมาร์ค
Hold your fire! Man the cannons! I want air coverage!
เราเป็นท็อป กันมาริกไหม
Go Dutch! Hunt them down!
นะ
Go, go, go!
เอาอะท็อปกัน
อะไรอ่ะ อ่า
เอาละแก
Oh, stop raising your pants!
คอยยิงนะ
Focus on flying!
All right, I'm revving it! I'm revving it!
ยิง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 
Crash into anything!
Well, just help
ปืน
ไป
me out and clear the
ไฟ
โอ้
way. Shoot something!
ยิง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 โอ้
Shoot!
my god
Wow! And I thought the
ยิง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  ยิงยิง
gun packed a punch.
Yeah, no kidding! What kind of explosive anchorage did they put in that?
เฮ้ย ยิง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 
โอ๊ย แกดูจอเราดิแบบเมื่อกี้เนี่ยหมุน
เฮ้ยโอเค นึกว่าจะตุยนึกว่าจะตุยแล้ว โอเค ทักษะในการ บังคับเครื่องบินนี่เฮ้ย ไป โอ้โหเกือบ
เกือบปะ
ใช่ใช่ ถ้าชนนี่ก็เฮ้ย
โอ้เฮ้ยกระรอกบิน
มันก็มีเหรอเนี่ย กระรอกบิน กระรอกบินของจริง
กระรอกบินว่ะ
ไม่ใช่ชูการ์ไรเดอร์นะกระรอกบินของจริง
เอ้ยนิ่งๆเดี๋ยวดิ เราต้องยิงกระรอกบินเหรอ
ใช่แกต้องยิงมันโอ้
อ้าย
หนีก่อนหนีหนีหนี
All right, well, don't crash the plane!
เวน โหแย่แล้วยิงข้างหน้า โอ้ ป้อมปืนป้อมปืน โอ้ my god โอ้
Behind us! Evasive maneuvers!
โอ้โดนยิง รัวๆเลย ใส่ไฮตาจอนหนี ข้างหน้า
We got more trouble ahead!
โอ้มันยิงผัดกะเพรา แย่แล้ว แกต้องยิงทางให้เราข้างหน้า สักทางหนึ่ง เร็วเร็วสักทางหนึ่ง สักทางหนึ่ง โอเค
อะไร มองไม่เห็นโถนี่เธอมันก็บังคับยากกว่าเลยเอ้ย
เฮ้ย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 โอ้ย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 จะตุยจะตุย
Basically made out
โอ้ย โอ้ยแล้ว
มันอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้ป้อมปืนข้างหน้าเต็มไปหมดเลย ป้อมปืนป้อมปืน โอ้
ไม่เห็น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 
แย่แล้วเหลือ3 ขีด3 ขีดเท่านั้น ยิงข้างหน้าข้างหน้ายิงให้หน่อย
จะรอดไหมเนี่ย
เหลือ2 ขีด2 ขีดสุดท้าย ยิงข้างหน้าหน่อย ไม่ โอเค มันเลื่อนรถบอกว่าโดนเมื่อกี้เนี่ยออกมาข้างนอกแล้วโว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โคตรเท่
ไอ้กะโหลก
นิกฟิวรี่ เอาว่ะได้เวลาแกต้องสู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
Wait to smash your wooden face.
I can't wait to kick your furry ass.
มา
อ้าว
เฮ้ยแกต้องสู้ว่ะ เฮ้ยไหวไหมเฮ้ย
เฮ้ยมา อะไรอ่ะ
<laughs> เราต้องขยับ
โอ
เราต้องบังคับเราก็นึกว่าให้ดู
้ย
<laughs> กำลังเพลินเลย เฮ้ยอยากเล่นเลยอ่ะทำไมของแกสนุกจังวะ เฮ้ยโชริวเคน ริวเคน เฮ้ยระวัง เฮ้ยใกล้ชนะแล้วทำไมมันมีทางสายฟ้าด้วยวะ มันเป็นใครกันแน่เนี่ย
เออ
นี่ไง KO <laughs> ไปแล้วคุณทหาร
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
โอเคใกล้ตกแล้วใกล้ตกแล้ว เดี๋ยวไปเพิ่ม
เอ้ยอีกแล้วเหรอยังไม่จบอีกเหรอ
กางเกงใน อุ้ย
เฮ้ยอย่าตามมาดิ
โอเค
มาทางนี้มาทางนี้เอียงเอียงเอียงเออเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้อ้า
<laughs> อะไรวะ พลังสามัคคีมา ต้องไปทางนี้
เออเออเออ
ไปทางนู้นไป เฮ้ยทางนี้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  อุ้ยนี่หน่อยนี่หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
โว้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 นี่หน่อยนี่หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลี้ยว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 
เฮ้ยอย่าขยับได้ปะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวต้องเลี้ยวแกไม่เลี้ยวยังไงเรา
ฮะ เราก็เลี้ยวแต่แบบเวลาเราขยับแล้วแกก็ชอบขยับตามอ่ะ
เอามันก็ต้องเลี้ยวมันต้องขยับไปด้วยกันเพราะต้องไปทางเดียวกัน
เรากำลังแบบ balance อยู่ไงให้มันแบบ
มันไม่ต้องมาร้าน
ให้แบบไม่ต้อง balance ไม่ต้องแบบเลี้ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ต้อง เลี้ยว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  เดี๋ยวชน เอออะไร เออเลี้ยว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 โอเค balance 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 โอเค ไปทางนี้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  โอเค
There's the shed! Oh, and our house!
อยากกินป๊อปคอร์นอ่ะ
Room! The window's open!
Here we go!
โว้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  ชนนิดหน่อยไม่เป็นไร ถึงบ้านแล้ว
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางบ้านเหรอ
นี่แหละบ้านเรา มาแล้วครับ โรสอยู่ไหน อ่ะเรามาคุยกับแม่
Mummy,
แม่จ๊ะ
look who I found, Moon Baboon.
หน้าเหมือนแม่เลยคนนี้
Remember him?
<laughs> เล็ก อ้าวแม่หลับจ้ะลูกโอ้
เออ
Do you have that headache again? Okay.
เดี๋ยวค่อยมา
I won't bother you.
อีกรอบก็แล้วกันอะไรวะ
ก็หลับอยู่ไง
But when you feel better, maybe we can play with Moon Baboon again.
นึกว่าแม่ นึกว่าแม่ไม่สบาย ไหม
And all the other space toys you got for me.
พูดคนเดียว
We haven't played with them in a long time.
คุยคนเดียวก็ได้ว่ะ
Oh, and I talked to Dad.
หนูบอก พ่อนะคะ
I think he wants you two to become friends again.
ว่า คุณทั้งสองว่าเขาอยาก
Just wanted you to know.
คืนสัมพันธ์ เขามาง้อแม่แล้ว
อืม
เออ พ่อบอกว่าพ่อผิดไปแล้ว
อืมมา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอา โยนลิงทำไม คุยกับใครก็ไม่คุยด้วย มาแล้ว
เราอยากได้ดาวอ่ะ
เอา
Oh,
โอ้โห
That is the last time I'm flying by the seat of your pants.
Oh, ha ha, you're a real comedian, you know that?
เครื่องบิน กางเกงใน
Thank you.
Look, there she is.
โอ้ยนั่นไงรถ
Oh, I miss her. Do you think she's okay?
Well, she looks fine. I mean, she's playing like nothing happened.
Thank goodness. Let's go and talk to her.
Yeah, but we should be careful. We don't want to scare her.
Are you saying I'm too harsh with her?
เราจะไม่ทำให้เธอ กลัวนะ
No, I...
Wait. What if we can't make Rose cry?
What? We have to, or we'll be stuck like this forever.
But she hardly ever cries.
เฮ้ย
เอาใครแอบดู
Yeah,
กล้องวงจรปิดเหรอ
Look,
มีคนแอบดูอยู่
we'll figure something out, okay?
ไอ
Just, we really need those tears.
กล้องนั่น ปะ ที่ส่อง
The bigger the better.
ไม่น่า ใช่
กล้องปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
Okay.
เหมือนลิงอะเสียงเหมือนลิงเลย
หรอ
ฮู้ฮู้ ลิงที่น้องวางไว้ปะ
อ๋ออาจจะ
ฮู้ฮ่าฮู้อ้วอ้วอ้ว
ใช่
There's a lot of pillows.
เฮ้ยชอบ
Yeah, it's a pillow fort.
ห้องแบบนี้จังอยากมี
เหรอ
Rose and I made it.
ห้องแบบนี้จัง
เหรอแต่น่าเสียดาย
It's messy, though.
Yeah, well,
พี่ทำไม
you haven't played here lately.
ที่วันนี้ต้อง
You must have.
มานี่มานี่มา
พักไว้เพียงเท่านี้ก่อน
I'm not allowed here.
มานี่มานี่
แล้ว ก็เจอกัน
Rose calls it mommy's space.
ใน part หน้าทำไมอ่ะ
เอ้ย
As in outer space.
ยิง
Oh, I didn't know.
เราต้องพักก่อนแล้ว
Because you're always working.
เล่นเกม ก่อน
Cody, let's not discuss that again.
เล่นเกมนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพักแล้ว
Just saying.
กด R2 อ่ะไป กดแค่ R2 เฉย
R2 R2 อันไหนอันนี้เหรออ๋อ
Looking forward to blowing you up.
อ่ะ
First hit's on me!
ยังไง
You won't hit a thing!
รถถังเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ ยิงรถถัง เฮ้ย
แล้วแกวิ่งมาหาเรา
นี่ไง ยิง จะยิงคือ โอ้ยไม่มองไม่เห็น อ้าวโดนเหมือนกัน เอาโดนเหมือนกัน เราโดนทั้งคู่ แต่เราชนะ
อะไรอ่ะงงมากเลย
ก็คือยิงใส่กันนั่นแหละแค่นั้น โอเคสำหรับ part นี้ It Takes Two เราก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันใน part หน้า
ใช่ แล้วก็ไปเคลียร์กันหน่อย
<laughs> เจอกัน part หน้านะสำหรับ part นี้ รักษาสุขภาพด้วย เฮ้ย บุยบุยบ๊ายบายครับ